มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เป็นแบบไหนบ้างนะคะไพ่ตัวตนนะคะในวันพรุ่งนี้ดูว่าพี่น้องวันอาทิตย์เด่นในเรื่องของการเงินนะคะเด่นในเรื่องของนะคะเงินทุนนะคะนี่มีกำลังนะคะการเงินดีขึ้นเนาะนะคะพี่น้องวันอาทิตย์เนี่ยความมั่นคงในเรื่องของการเงินโดดเด่นค่ะนะคะอ่าและก็มีเกณฑ์ที่จะออกนอกพื้นที่นะคะนี่ละละนะคะเหมือนกับการเดินทางนะคะเพื่อที่จะนะคะอ่าพักผ่อนนะพักผ่อนหย่อนใจนะคะนี่อย่างนี้นะคะไปคนเดียวนี่อารมณ์ดีเหมือนกับเด็กๆนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ก็ควรที่จะเป็นแบบนี้บ้างนั่นแหละค่ะนะคะเราจะได้ไม่ตึงเครียดนะคะในแต่ละวันนั้นนะแล้วก็พี่น้องวันอาทิตย์นะคะหลายท่านก็ยังคงทำงานอยู่นะคะแล้วก็ดูว่าจะยุ่งงานนะคะแล้วก็งานไม่เป็นระบบนะคะพี่น้องขานะมีความขัดแย้งกับบริวารนะคะในที่ทำงานหน่อยนึงนะคะในส่วนของกิจการนะยุ่งอีรุงตุงนางเลยประมาณนี้นะคะมีความไม่ลงตัวกันนะคะกับบริวารนะคะในที่ทำงานหน่อยนึงนะคะพี่น้องขาก็ยังไงแล้วเนี่ยเราก็จะต้องใช้ความรักความเมตตานะคะพี่น้องขานะมีอะไรก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะสำหรับบริวารนะคะในที่ทำงานนั้นนะคะดูว่าจะไม่ค่อยโอเค นะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เนาะในวันพรุ่งนี้นะคะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเนาะมาจากเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลขห้าศูนย์นะคะแล้วก็หนึ่งห้า ห้าศูนย์หนึ่งห้าค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันจันทร์ตัวตนก็โชว์เรื่องเงินดีมากเลยนะคะการเงินนะคะต่อไปนี้มีความมั่นคงขึ้นหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะมีโชคมีลาภเข้ามานะคะ โชคดีในเรื่องของทุนทรัพย์นะคะทรัพย์สินนะคะ โชคดีนะคะในเรื่องของบริวารว่าอย่างนั้นเนาะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะแล้วก็ไพ่เดอะสตาร์ขึ้นนะคะมีความรู้สึกว่าสิ่งที่รอคอยนะคะและมุ่งมั่นตั้งใจทำก่อนหน้านี้นะคะก็จะมีผลสำเร็จนะคะทีละเรื่องทีละเรื่องนะคะนั่นหมายถึงว่าไปถึงดวงดาวเนาะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะส่วนเรื่องของการงานเด่นดีเยี่ยมเลยนะคะพี่น้องคะนะ เด่นนะคะมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสที่จะขยับขยายในส่วนของกิจการการงานนะคะอืมได้ด้วยนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ถือว่าเยี่ยมเลยค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะนะมีโชคมีลาภเข้ามาด้วยนะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขเก้านะคะแล้วก็หนึ่งศูนย์เจ็ดค่ะเก้าหนึ่งศูนย์เจ็ดค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะอารมณ์ดีเป็นพิเศษนะคะสายเปย์สายเปย์นิดๆนะคะอ่านี่อย่างนี้เลยสำหรับพี่น้องวันอังคารมีโอกาสเริ่มต้นงานใหม่กิจการใหม่นะคะโปรเจกต์งานใหม่ๆแล้วก็ดีด้วยค่ะพี่น้องค่ะมีโชคมีลาภเข้ามือนะคะหนึ่งเหรียญโตๆโชคดีในเรื่องของทรัพย์สินมรดกนะคะพี่น้องค่ะนะ คิดการอะไรลงมือทำนะคะจะประสบความสำเร็จนะคะโดยไพ่เทพแห่งเวทมนต์พี่น้องวันอังคารดีเยี่ยมเลยค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะใครที่กำลังจิตตกอยู่ณขณะนี้ก็ขอบอกว่าพี่น้องวันอังคารค่ะอย่าจิตตกนะคะในวันพรุ่งนี้เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้ดวงเปิดจริงๆในทุกเรื่องด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของเราเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขห้าหนึ่งแล้วก็ ห้าห้าหนึ่งแล้วก็หนึ่งห้าห้าหนึ่งแล้วก็หนึ่งห้าค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะสำหรับพุธกลางวันนะคะอืมนะไพ่ตัวตนนะคะบอกว่าระมัดระวังบริวารจะทิ้งภาระนะคะทิ้งความเดือดร้อนไว้กับพี่น้องวันพุธกลางวันหน่อยละค่ะพี่น้องขานะนี่นะคะและระมัดระวังเรื่องของสุขภาพค่ะนะคะสุขภาพนะใครที่นะเป็นโรคภูมิแพ้กระเพาะอาหารกรดไหลย้อนลำไส้นะคะรวมถึงอาหารเป็นพิษด้วยนะระมัดระวังนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะส่วนในเรื่องของการเงินดีเยี่ยมค่ะนะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะนี่มีโชคเข้ามือมีเงินก้อนโตๆเข้ามือค่ะพี่น้องขาเนาะมีเกณฑ์เดินทางอย่างไม่มีเปลนนะคะออกนอกพื้นที่ไปนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะพี่น้องจ๋านะเออนะอย่าใจร้อนอย่าใจด่วนแล้วก็ใจเร็วนะคะพี่น้องตัดสินใจอะไรในวันพรุ่งนี้ก็ต้องใช้ข้อมูลและเหตุผลค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเนาะมาจากเลขพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขห้าหนึ่งสามและก็สี่ค่ะห้าหนึ่งสามสี่ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันนะคะพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนนะคะอ่าอาจจะเดินทางนะคะช่วงนี้เนาะระยะนะมี การเดินทางในระยะสั้นๆได้ด้วย นะคะหรือรอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็ได้รับข่าวดีนะคะและโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนั้นเยี่ยมเลยนะคะในวันพรุ่งนี้มีเม็ดเงินเข้ามานะคะพี่น้องจ๋านะมีโชคมีลาภเข้ามาด้วยโชคดีนะคะหนึ่งเรื่องสองเรื่องให้ร่วมฉลองความสำเร็จนะพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะถือว่าเด่นเลยเรื่องของการเงินก็โชว์ดีนะคะใครที่ขอความช่วยเหลือใคร ในเรื่องของการเงินก็จะได้รับการช่วยเหลือนะคะพี่น้องจ๋านะพี่น้องวันพุธกลางคืนยังมีเครดิตอยู่นะคะพี่น้องนะขอเครดิตเอาไว้มีโอกาสที่จะผ่านนะคะพี่น้องนะเอาอย่างนั้นกันนะรอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีแล้วค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะถือว่าเยี่ยมเลยเหมือนกันเนาะสำหรับพี่น้องวันวันพุธกลางคืนค่ะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขนะคะมีคนส่งข่าวก็ได้หรือมาจากการเดินทางของเราก่อนหน้านี้ก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ เลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหกหนึ่งนะคะแล้วก็สามหกหกหนึ่งสามหกค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะนี่ นะเรื่องเงินนะคะโชว์เรื่องเงินเด่นนะคะอ่าความหมายก็คือทุกการเดินทางจะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ อย่างนี้นะคะในเรื่องของลูกค้าในเรื่องของสินค้านะคะขายดีหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะในวันพรุ่งนี้บางท่านก็อาจจะนะอาจจะนะคะปฏิบัติธรรมก็ได้ทำบุญให้ทานก็ได้นะคะพี่น้องค่ะนะก็ถือว่าเอ่อทำบุญเพื่อเสริมดวงนั่นเองนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีอ่าและก็ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะบางท่านนั้นอ่อนแออ่อนเพลียนะคะเขาบอกว่าถ้าเรามีความรู้สึกว่าไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวก็ควรพักผ่อนพักร่างเนาะโชว์เด่นในเรื่องของการเงินนะคะทรัพย์สินนะการเงินทรัพย์สินนะคะนี่โชคดีนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะอ่าใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของนายหน้าขายที่ดินนะก็จะมีคำตอบเข้ามานะนะคะปิดการขายได้และได้ค่าคอมมิชชั่นนะได้ค่านายหน้านะคะพี่น้องนะเออเรื่องเงินเยี่ยมเลยค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีในวันพรุ่งนี้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสี่นะคะเออเก้าแล้วก็หนึ่งศูนย์สี่เก้าหนึ่งศูนย์ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันดาบสมมงกุฎนั่นหมายความว่าถ้ามีปัญหาอยู่ณขณะนี้หรือก่อนหน้านี้นะคะพี่น้องวันศุกร์ก็สามารถแก้ปัญหาได้แล้วนะคะโดยดาบสมมงกุฎนั่นเองค่ะชนะทุกเรื่องแล้วก็บางท่านก็อาจจะรอคอยรอจังหวะรอโอกาสที่จะขยับขยายนะคะเรื่องใดเรื่องหนึ่งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานก็แล้วแต่ส่วนในเรื่องความรักความสัมพันธ์บางท่านก็อาจจะรอเนาะรอคนมาขอหรือเปล่าไม่แน่ใจพี่น้องวันศุกร์นะคะมีหนึ่งเรื่องสองเรื่องให้ตัดสินใจเลือกนะมีความรู้สึกว่าตึงเครียดและลังเลสงสัยนะคะอึดอัดนะคะพี่น้องคะถ้ามีในกรณีแบบนี้พี่น้องจะต้องนะคะเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดนั่นเองนะคะพี่น้องคะอ่ะอ่าไม่ต้องไปกังวลนะคะหรือจิตตกนะและก็ให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยเนาะนะคะในเรื่องของเอ็นข้อกระดูกนะคะสายตาดวงตานะคะอย่างนี้ได้ด้วยเนาะบาดเจ็บเล็กบาดเจ็บน้อยนะคะพี่น้องนะระมัดระวังให้ดีค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหนึ่งเก้านะคะและก็สี่สอง หนึ่งเก้า สี่สองค่ะพี่น้องวันศุกร์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันพี่น้องวันเสาร์ทำงานหนักๆเลยเลยนะคะพี่น้องค่ะนะเอ้ยสู้ไปอดทนไปค่ะพี่น้องนะแล้วก็พี่น้องวันเสาร์ก็มีบริวารผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือเกื้อหนุนนะคะเออในทุกเรื่องการเงินก็ดีค่ะขายของดีมีออเดอร์เข้ามานะคะเจรจาเป็นเงินเป็นทองนะพี่น้องวันเสาร์เนาะเออได้อะไรมาแบบเปิ้ลๆโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์หุ้นส่วนก็ดีค่ะฉะนั้นแล้วดีหมดเลยค่ะพี่น้องวันเสาร์นะในวันพรุ่งนี้จ้ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขนะคะประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขเจ็ดสี่ เลขก็สามสอง เจ็ดสี่ สามสองค่ะขอให้เฮงๆค่ะ เอาละค่ะป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ